ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เวลา1โมงเช้าของวันที่ 21 วันพฤหัสเดือนมีนา 67 นะครับ เช้าๆก่อนที่จะไปทำงานนะครับ ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาดูสวนทุเรียนสาเหตุที่แวะนะครับ ก็คือเมื่อคืนนี้ได้ฉีดยานะครับ ได้ฉีดยาในเรื่องของยาเพลี้ย แล้วก็สาหร่ายอาหารรองเสริมนะครับ เดี๋ยวฉีดอะไรบ้าง มาดูอาการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ท้ายคลิปครับ ดูตามสภาพนะครับ ในช่วงที่เป็นใบอ่อนนะครับ เป็นใบอ่อน เพื่อนสมาชิกจะเห็นใบอ่อนสีเขียวอ่อนนะครับนั่นแหละคือใบอ่อนเริ่มที่จะกางออกได้คลี่นะครับ แบะเต็มที่แล้วนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่จะต้องให้อาหารรองเสริมสาหร่ายอะมิโนนะครับ และที่สำคัญนะครับต้องบวกซิงค์ไปด้วยนะครับ ซิงค์ธาตุสังกะสี ซิงค์เป็นธาตุเดี่ยวไม่เกิน 10% นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับพอผมใส่ 3-4 อย่างนะครับ มาฉีดพอมาดูตอนเช้านะครับ เห็นสภาพของอาการคลี่ออกของใบได้ชัดเจน แล้วก็ใบกิ่งก้านชูชันอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเดินใกล้ๆนิดนึงนะครับเนี่ยใบประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะคลี่กลางออกใบมันเลยนะครับ ใบมันครับแล้วก็ใบแก่ก็ชูชันเห็นไหมครับ นี่คือความเขาได้รับสารอาหารที่ถูกนะครับที่ถูก พวกนี้ก็จะเริ่มคลี่ออกนะครับ จับใบดูจะนิ่มนะครับ ทั้งใบแก่นี่ก็นิ่มครับ ใบแก่นิ่มนุ่มใบหนานะครับ ก็เลยแล้วก็โดยเฉพาะใบชูชัน ใบที่มันสมบูรณ์มันจะถ่างออกจากกันเหมือนนิ้วมือเรานะครับ มันจะไม่ขี่กัน แล้วมันจะไม่ห่อ มันจะไม่สลด ถ้าสลดมันก็จะลงประมาณนี้นะครับ มันจะลงประมาณนี้ แต่ถ้ามันไม่โอเคนะครับมันก็จะห่ออย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะห่อนะครับ แต่เมื่อวานนี้ห่อมากกว่านี้ แต่พอได้รับอากาศนะครับที่อากาศแปรปรวนนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ผมได้ใส่ซิงค์เข้าไปนะครับ เดือนละครั้งนะครับในเรื่องของผสมซิงค์นะครับ ซิงค์ธาตุสังกะสี ซึ่งช่วยในเรื่องของระบบการหายใจ คลี่ใบขยายใบนะครับ ให้ใบสมบูรณ์ใบพวกนี้นะครับ มันจะขยายได้ดีแล้วก็ระบบในการหายใจของเขาก็จะดี เนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับ เวลากลางวันก็ 38 องศานะครับ แล้วจู่ๆมาก็มีอากาศเย็นด้วยวันดีคืนดีก็มีฝนโชยด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ฝนลงนะครับ และตอนเย็นผมก็เลยถือโอกาสได้ฉีดนะครับสิ่งที่เพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มี สารเคมีนะครับ ที่เป็นสายเคมีนะครับ สารเคมีที่พอที่จะแนะนำนะครับ ผมก็มีซื้อไว้ประจำนะครับ จากการทดลองจากการสังเกตนะครับ ก็จะมีหนึ่งในเรื่องของซีวิว ซีวิวนี่เป็นสาหร่ายสกัดนะครับ สาหร่ายสกัด จากน้ำทะเลลึกอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นภาพถ้ายังมีภาพอยู่ในเครื่องอยู่นะครับ ผมใส่ 20 ซีซีครับ ใส่ 20 ซีซี เดี๋ยวผมจะเขียนใบหน้าจอก็ได้ครับ เป็นซีวิว เป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายทะเลนั่นเองนะครับ แต่ยี่ห้อเป็นซีวิวนะครับ จะเป็นสาหร่ายทะเลยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่บังเอิญว่าผมมี ผมไม่ได้โฆษณานะครับ ขออนุญาตได้บอกตรงๆว่าผมใช้ตัวนี้ก็เลยมันยังเหลืออยู่ก็เลยใช้ แต่ถ้าไม่มีผมซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ มันก็คงจะไม่ต่างกัน คงไม่ต่างกันมากนัก เนื่องราคาก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ยี่ห้ออื่นก็อยู่ราวๆประมาณนี้แหละ หรืออาจจะมีดีกว่านี้ก็เยอะแยะนะครับ ที่ราคาแพงๆนะครับ ที่ราคา 400 500 นะครับ ก็ให้รู้เพียงแต่ว่าเป็นสาหร่ายทะเล 20 ซีซี แล้วก็ใส่ตรึมนะครับ ตรึม ชื่อยี่ห้อตรึมนะครับ แต่ไปดูข้างขวดเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอน เป็นอาหารรองเสริมนี่แหละครับ แคลเซียมโบรอน ขวดหนึ่งก็น่าจะ 100 หรือ 200 กว่าบาท รวมค่าส่งประมาณนี้นะครับ 20 ซีซีเช่นกันนะครับ แล้วก็ใส่ซิงค์ธาตุสังกะสีนะครับ สังกะสีเดี่ยวครับ สังกะสีเดี่ยวไม่เกิน 10% นะครับ ย้ำไม่เกิน 10% ถามว่าทำไมจึงย้ำว่าไม่เกิน 10% เพราะผมเคยใช้ 28% 31% ใส่เข้าไปมีผลใบห่อเหี่ยวนะครับ ก็คือมันจะใช้จำนวนที่เท่ากันกับที่ว่าเป็นที่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยไม่ได้นะครับ อย่าง 38% ที่ผมทำคลิปไปปีที่แล้วนะครับ ผมใส่ 10 ซีซีนะครับ โอ้โห ใบนี้ห่อเลยนะครับ ใบห่อยอดดำเลยนะครับ เพราะว่าขนาดที่ข้างขวดเขาก็เขียนไว้นะครับ ว่าใช้ประมาณ 10-20 ซีซี พอเราเอามาผสมกับธาตุตัวอื่น มันค่อนข้างเข้มข้นสูงนะครับ เข้มข้นมาก เพราะมันเกิน 10% นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิน 10% นะครับ เพราะผมทดลองใช้ที่เกิน 10% เนี่ย ค่อนข้างจะเป็น toxic นะครับ กับสำหรับใบพืชนะครับ โดยเฉพาะยอดทุเรียนอ่อนนะครับ ผมใช้ซิงค์ 10% นะครับ 10% อีก 10 ซีซีนะครับ ใส่อีก 10 ซีซีนะครับ ประมาณนี้ครับ 3 แล้วก็อันที่ 4 นะครับ อันที่ 4 เป็นยากำจัดไรแดงเป็นกลุ่มที่ 16 คลอพีนาเฟอร์นะครับ ยาตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ จากการที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นฟิโพนิล ไม่ว่าจะเป็น อะบาเมกตินนะครับ มันดื้อยาไรแดงก็ยังเข้าเนี่ยอย่างที่ใบที่เห็นนี้นะครับ ก่อนนี้ผมใช้ยากลุ่มพวกนี้กลุ่ม 1 2 3 4 ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าใช้นานๆนะครับ มันจะดื้อยานะครับ ไม่อยู่นะครับ ก็เลยขยับไปผมเข้าไปศึกษาในเรื่องของสารเคมียากำจัดแมลง ผมก็ได้เลือกเอาคอฟีนอเพอนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากขวดให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรที่สามารถในการกำจัดไรแดงได้ด้วย แล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยไฟได้ด้วยนะครับหนอนได้ด้วยนะครับ อยู่ในขวดเดียวประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีอยู่ 4 อย่างครับ 20 ซีซีเช่นกัน ก็น้ำ20 ลิตรนะครับ ก็คือจำง่ายๆ 20 20 20 แล้วก็น้ำ20 ลิตรประมาณนั้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะมาเล่ามาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกเผื่อบางท่านยังไม่มียาสามัญประจำบ้าน หรือยาฮอร์โมนประจำสวนก็สามารถที่จะลองทดลองใช้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ซื้อขวดเล็กก่อน ราคาเล็กๆขวดราคาที่100กว่าบาทก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันดีก็ค่อยหาซื้อขวดใหญ่ ก็คงจะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ